เฮ้ยเบอร์สาม
ครับ
นายเอา skin ปืนมาจากไหนอะ
อืมแลกมา
หรอเราชื่อไอ
ครับ
เราชื่อเคมหัวโปกนะ
อะไรปกๆนะ
อ่าหัวกกหัวกก เคมหัวกก
หัวโกก
ใช่เคมหัวกกเราชื่อเคมอ่ะ
อ๋อชื่อเคม
ใช่ชื่อเคมนายชื่ออะไรอ่ะอันนี้เรามากับแก๊งเราอ่ะ
อ๋อเราชื่อแนนค่ะ
เอ้าเป็นผู้หญิงเหรอ
ค่ะ
จริงปะเนี่ย
โกหกทำไมอ่ะ
สนใจเขาแก๊งหัวโกกกับเราปะ
แกงหัวโกก
ใช่ คือแก๊งเราอ่ะมีผู้หญิงสองคนแต่เราเป็นผู้ชายคนเดียวไงเราก็แบบตั้งแก๊งหัวโกกขึ้นมา
ใจ อ๋อแกงหัวโกกเพราะเงี้ยเหรอเพราะมีผู้หญิงเนี่ยเหรอ
ใช่คือแบบ ก็คือเราเราก็มีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นหัวโกกอ่ะเออ
อ๋อ
สนใจใช่ไหมะ
ค่ะ
ได้ได้ได้ แล้ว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 แนนแนนแนนมีมีมีแคนยังอ่ะ
มีแคนประจำหรือยัง
ใช่มีแคนประจำ
ไม่ยังไม่มี
อืมยังไม่มีหรอสนใจเข้าแก๊งหัวโกกกับเราปะ
สนใจ
เฮ้ยได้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 คือแก๊งเราอ่ะก็จะมีผู้หญิงเยอะเพราะว่าแก๊งเรา รับแต่ผู้หญิงกับผู้ชายที่ไม่ใช่ผู้ชายอ่ะอืมเยอะหน่อย
ผู้ชายที่ไม่ใช่ผู้ชายงั้นตัวเองก็เป็นผู้ชายที่ไม่ใช่ผู้ชายใช่ไหมอ่ะ
อืมมันก็ไม่เชิงอ่ะมันก็กึ่งกึ่งกับครึ่งครึ่งกลางๆอ่ะเราก็ไม่รู้จะเรียกยังไงอ่ะ
อ๋อยังไม่รู้
ใช่คือเราก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะเราไม่รู้จะทำยังไงอ่ะแนนช่วยบอกเราได้ปะล่ะว่าเราต้องทำยังไงอ่ะ
ต้องทำยังไง
ใช่คือเรายัง
ก็
หืมหืม
ก็ลองดูว่าสนใจสนใจผู้หญิงมากกว่าหรือสนใจผู้ชายมากกว่า
แล้วแนนสนใจผู้หญิงหรือผู้ชายมากกว่า
ผู้ชายสิคะ
เอ้าเหรออืม แนนนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ยอุ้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 ยจุยอุ้ยดอกเจอยิงเกือบตาย
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่เป็นไรเรายิงมันแล้ว เนี่ยเรามากับปิ่นแล้วก็มากับแอมอ่ะเฮ้ยเธอชื่อแนนใช่ป่ะนี่เรามีแอมนะ
เอ็มเหรอ
ชื่อแอมแอมแอมนี่ไม่มีไม่โทรอ่ะแอม
แอม
ใช่เราก็เจอกับแบบเนี่ยเราเจอสองคนนี้เหมือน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 แนนเลย
ตายหรือยัง
ตายแล้วตายแล้วเรายิงแม่นมากเลยเราบอกก่อน นี่ยิงตูดเฮ้ยเรายิงตูดมันแตกด้วยอะมาดูสิ
<laughs> ยิงตุนแตก
ใช่เรายิงตูดมันด้วยอะเมื่อกี้แนนว่าเราหมกมุ่นกับตูดปะ
หมกมุ่นกับตูดไหม
เราไม่ได้หมกมุ่นแต่เราแค่แบบไปยิงเฉยๆอะ
ยิงไม่ได้คิดอะไรใช่ไหมล่ะ
ใช่เรา
ไม่คิดว่ามันจะโดนตูดไง
ใช่เราก็ก็งงๆเอ๊ะทำไมมันเข้าตูดมาทั้งๆที่เราเล็งหัวนะเมื่อกี้
<laughs> หมกมุ่นกับตูดเยอะเกินไปไหมอ่ะ
อุ้ยนี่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 เราเจอแล้วเราเจอแล้ว แตก
ยิงมันยิงมัน
นี่ทำไมเราเล่นเก่งจังวะ
เล่นมานานแล้วเหรอ
เพิ่งเล่นเมื่อกี้เลย น้ำเชื่อมน้ำเชื่อม น้ำเชื่อม
โอ้ยปิ่นมันยิงพี่หน้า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 พี่
หน้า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 พี่ หน้าไหนไม่สำคัญแต่หน้าไหนค่าปิ่นบอกพี่บังอาจบังอาจ ค่าปิ่นได้ลงคออุ้ยมาแล้ว โอ้ ยิงตูด เน้นเน้น ฟันตูดฟันตูด เราฟันตูดมันได้ด้วยอ่ะทุกคน
เพื่อนยิงกันอยู่
เฮ้ยเมื่อกี้อันนี้เธออยู่กับแฟนหรอแนน
อ่า
แฟนหล่อเปล่าอ้อ
เป็นหล่อไหมแล้วแต่คนดูนะ
โอ้ย โอ
เราร้อแหละ
ยโอ้ยโอ้ยหล่อหรอ <laughs> อยากได้แฟนเพิ่มเหรอ
เดี๋ยวไม่มีใครเหรอ
ใช่เราคือเราแบบโสด
โสดจริงอ่ะ
จริงถามน้องๆเราได้ เราว่ามันน่าจะอยู่ตรงนู้นตามเรามาอุ้ยข้างหน้ามีรถด้วย แอนเข้าไปเอาก่อนไป นี่เราไม่ได้กลัวนะไปเอาเร็ว
ไม่ได้กลัว
พี่เต้จริงอะ
ใช่ นี่ไม่ได้กลัวไปเอาเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ข้างหลัง
อุ้ยข้างหลังค่ะอือ เน้นเน้นที่หัว คือเรากดมั่วเมื่อกี้
โหดเกิน
เราไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงอะเกมเนี้ยมันเล่นยังไงหรออืม อุ้ยชุดชุดน่ารักอะเราชอบชุดด้วยอะดูสิ
ทำกันอยู่ ลองเออเลย
ทางนี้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 
แบตจะหมดแล้ว
เก่ง
สองที
เมื่อกี้หนูยิงได้สองตัวเอง
อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยมาแล้วเนี่ย
โอ้ยเก่งอ่ะ
คือเราเรากดมั่วเราไม่รู้อะไรเลยเมื่อกี้บรรยากาศมันพาไปเจอผู้ชายไม่ได้ต้องยิงใส่อย่างเดียว
<laughs> อ๋อเจอผู้ชายไม่ได้ยิงใส่อย่างเดียว
ใช่คือเมื่อกี้ผู้ชายไง
ต้องยิงใส่มัน
อืมถ้าผู้หญิงนี่ต้องวิ่งเข้าหาแล้วก็ตบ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 แต่เมื่อกี้ผู้ชายไง ผู้ชายไปไหนหมดนะอยากเจอจังเลย
อยากเจอผู้ชาย
ใช่เราอยากเจอผู้ชายมากเลยตอนเนี้ยอืมเราว่าต้องวิ่งไปทางนี้นะบอกแล้วถ้าเธอเข้าแก๊งเราอ่ะหัวโกกอ่ะเออบอกเลยว่าเธอจะต้องโดนใจ
จ้าโดนใจตัวเองนี่แหละ
นะใช่ไหมแก๊งหัวโกกอะนะ
จ้า
แล้วสรุปสนใจเข้าแก๊งหัวโกกปะ
สนใจค่ะแต่ว่าอันนี้มันของแฟนไงเดี๋ยวสมัครเองก่อนเมื่อไหร่เดี๋ยวเข้าแน่นอน
อุ้ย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  อ๋ออุ้ยได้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  ได้
ชื่อชื่อชื่อแก๊งนี้เลยเหรอหัวโปกนี่เลยเหรอคะ
ใช่แก๊งหัวโกก
โอเคค่ะเดี๋ยว สมัครของตัวเองเมื่อไหร่เดี๋ยวเข้าไปแน่นอน
ได้เดี๋ยว add เพื่อนน้องเราไว้ก็ได้นะเนี่ยชื่ออะไรเนี่ยอ่าหมูปิ่นอะไรเงี้ย
ถนนถนนถนนฝั่งซ้ายมือ
ถนนฝั่งซ้ายมือได้เลยได้เลยแก๊งหัวโปกเบอร์หนึ่ง เรียบร้อย
จริงเป็นคนอารมณ์ดีเนาะ
ใช่เราเป็นคนอารมณ์ดีบางวันเราก็อารมณ์ร้อนอารมณ์ร้อนในที่นี้คือเราร้อนเราไม่ได้ตากฝนเอ๊ะเกี่ยวไหมนะ
จ้า มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย
ไม่น่าเกี่ยวอ่ะ อืมหายไปไหนนะ แอมลงไปหาเหยื่อหน่อยสิ ไปโดดลงไป
ไม่อ่ะ พี่สวยอ่ะ พี่ลงไปดิ
อย่าชมว่าเราสวยเราต้องชมว่าเราน่ารักหนุ่มๆนั้นหลงรักและก็อยากจะมอง โอเคเราไปเองก็ได้เราเสียสละในเมื่อเรายังมีอ่ากล้ามอยู่เราก็จะไปคีโมกล้ามออก เอ๊ะอยู่ไหนนะ ยิงอะไรอ่ะ
ชนะแล้ว
เอา เป็นไงล่ะแก๊งหัวโกกจงเจริญ
จ้าเก่ง เดี๋ยวเขาจะขอไปนะ
ได้ <laughs> ยี่ทำไมยี่ทำไมวะเนี่ย เขามาดูคลิปนี้กูอายนะเนี่ยบอกเลยชิบหายแล้วเปิดกล้องด้วย <laughs> ส่งท้ายว่าเป็นผู้ชายที่ไม่ใช่ผู้ชายเลยนะ <laughs> พี่เต้ตอแหล โอเคครับ เรากลับมาสู่สภาพเดิมกันนะฮะ คือเมื่อกี้เป็นการแสดงเฉยนะครับผมว่า <coughs> มันเป็นตาท้ายที่เราจะจากกันในค่ำ